ถอยตั้งใหม่ตั้งไกลๆตั้งไกลๆ ดันมอชันๆพี่น้องนี่โอ้มาเอาใจช่วย รถพ่วงพี่น้องนี่ขึ้น ขึ้นมอไม่ไหวนี่ตั้งใหม่ตั้งใหม่เอาเอา เอา ฮึบ ฮึบ แม่หมดแรงครับท่านผู้ชม โอ้กำลังใจเยอะนี่ยังไม่ขึ้นอีกนี่ เอาตั้งใหม่ตั้งไกลๆเลยนู่นไปนู่นเลยนู่น ไปอีกอีกอีกไกลๆเลย โอ้คนขับคนขับนี่ระบบ สองตีนี่เหยียบ คันเร่งกับเบรกพร้อมกันเลยนะโอ้ถือว่าระบบออโต้ โอ้โห มันเข้าช่วงจังหวะที่มันประชันชิดครับ ข้างหลังก็ถอยไปอีกไม่ได้นะ โอ้ เอาอีกรอบนึงป๋าเหยียบเหยียบเหยียบ ถอยอีกถอยอีกเอาตั้งใหม่ถอยอีกถอยอีก อีกอีกอีก อ๋อใส่สิบตักเอง ไม่ได้ใส่เยอะเลยสิบตักไป ฮึบ ลุ้นกันครับพี่น้องไหวไหม รอบนี้ ไหวแล้วไปไปไปฮึบ ฮึบ โอ้ ต้องไปตั้งนู่นไหมพี่นู่นน่ะถอย ถอยไปไปตั้งมาแต่นู่นน่ะผมว่า รอบที่สามที่สี่แล้วพี่น้องโอ้โห ต้องไปตั้งไกลๆหน่อยนู่นน่ะ อ่ามารุ้นกันมาอีกหนึ่งรอบครับนี่ รอบนี้น่าจะขึ้นได้นะ โอ้หมดว่ะ มันนิ่มด้วยเลยตรงนั้นเนี่ยพี่ โอ้ดันตูดดันตูดดันตูด ไม่ไปว่ะ ไปตั้งนู่นเลยพี่นู่นน่ะ ป๋าหักไปนู่นเลยได้ไหมนู่นไปนู่นเลย เออวนใหม่วนใหม่วนใหม่ป๋า อือ ลุ้นช่วยขนาดนี้ยังไม่ไป